สบายดี LT Vision ไทยเข้าพบหารือเลขาธิการบริหารศูนย์กลางชาวหนุ่มเกี่ยวกับความร่วมมือระหว่างกัน เมื่อกลางเดือนที่ผ่านมาครับ ท่านเจษฎากตเวทิน เอกอัครราชทูตณเวียงจันทร์ได้เข้าพบหารือกับท่านมอนไซ ลาวโมซ่ง เลขาคณะบริหารงานศูนย์กลางชาวหนุ่มประชาชนปฏิวัติลาว ที่ศูนย์กลางชาวหนุ่มประชาชนปฏิวัติลาว เพื่อแสดงความยินดีและทำความรู้จักในโอกาสที่ท่านมอนไซเข้ารับตำแหน่งใหม่ โดยทั้งสองฝ่ายได้หารือเกี่ยวกับความร่วมมือระหว่างสถานเอกอัครราชทูตกับศูนย์กลางชาวหนุ่ม เพื่อสนับสนุนวาระแห่งชาติ และนโยบายสำคัญของสปป.ลาว โดยเฉพาะการแก้ไขปัญหายาเสพติด และการพัฒนาอย่างยั่งยืน ผ่านการส่งเสริมความร่วมมือด้านการเกษตรอย่างครบวงจร เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน นอกจากนั้นครับ ยังได้หารือเกี่ยวกับความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวระหว่างไทยและก็สปป.ลาว และความร่วมมือด้านเด็กและเยาวชน โดยที่ผ่านมาครับสถานเอกอัครราชทูตได้ร่วมสนับสนุนกิจกรรมของศูนย์กลางชาวหนุ่มประชาชนปฏิวัติลาว ในโครงการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพเยาวชนอย่างต่อเนื่อง เช่น กิจกรรมเฉลิมฉลองวันเด็กน้อยสากล และวันปลูกต้นไม้แห่งชาติ สนับสนุนวงออเคสตราเยาวชน ศูนย์พัฒนาวิชาชีพ และโครงการสายด่วน หนึ่งห้าห้าสี่ อุปกรณ์ทางการแพทย์ เครื่องอุปโภคบริโภค เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด เพื่อร่วมกับศูนย์กลางชาวหนุ่มประชาชนปฏิวัติลาว รวมถึงองค์การต่างๆของสปป.ลาว เพื่อส่งเสริมบทบาทและคุณภาพชีวิตของเยาวชนสตรีและผู้พิการ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี